ตรงจุดพอดีครับ ตอนนี้กี่นาทีแล้วฟ้าให้ตัดที่จะดูเวลาไม่ได้เนี่ย
อืม
ยิ่งโปรแกรมแฟลชนี้มันยิ่งแปลงไฟล์โคตรนาน จุดไหนดี แวะจุดไหน
จุดไหน
เขามาอยู่อุโมงค์ดิ อุโมงค์ทีมแดง จุดนี้ครับ
โอ้โห ทีมแดงโอเค
โอเค เหมือนกับเรายืนอยู่หน้าป้าอุโมงค์ส่องสไนทีมเงิน โอเค นี่ครับจุดนี้ อาจจะเป็นจุดเบสิกเลยก็ได้ครับเพราะว่ามีคนใช้เยอะมากครับ แล้ววิ่งไปครับ นี่เอาหน้าไปกระแทกกับมุมตรงนี้นะครับ เห็นหลังคาสีแดงนะครับให้เป้าเราตรงกลางอยู่หลังคาสีแดงนะครับ เล็งให้พ้นอะให้พ้นกำแพงเพื่อไม่ให้มันติดบั๊กนะครับ กระโดดหน้าตาครับ กระโดดถอยหลังครับ ปาโดดถอยหลัง
โหย
ปาก็โดดถอยหลังนะครับ ถ้าปาตามหน่อยนะครับมันจะติด
อ่า
ปา นี่ครับให้มันระเบิดมันชิดมุมมากที่สุด แล้วมันก็แตกข้างในครับ บางลูกมันก็จะแตกเข้าไปข้างในนี่นะครับมาจุดลงมาตรงนี้ครับแต่เมื่อกี้มันลงมาตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคครับ ฆ่าศัตรูได้แม่นยำมากระเบิด สูตรเมื่อกี้ กล้องจัดการ
ยิงฮะ
ระเบิดหมด
อ๋อ
ให้กล้องกดกาลิน่ามันขึ้นหน้าจอกดตัวแล้ววะ กาลิน่ามันขึ้นหน้าจอกดตัวแล้ววะ
อะไรนะ กดตัวอะไรเรา
เมื่อกี้เนี่ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ววะ
ไม่เป็นไร กลัวมันหลุดอะดิ
เออไม่ ไม่หลุดหรอกไม่หลุดไม่หลุด
น่าจะครบแล้วมั้งที่ผมรู้ว่ามีแค่นี้มั้ง น่าจะประมาณแค่นี้
อืม มา
มา
โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
ขอจบ การปาระเบิดสูตรเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ